Auto Travel by MixMagazine นะครับ พามาเที่ยวหาดทรายแก้วนะครับ ที่อำเภอสัตหีบ
In the Sunday sunshine.
สวัสดีครับ วันนี้ MixMagazine ก็มาทำคอลัมน์ Auto Travel นะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็นำเจ้า Aion นะครับมาชาร์จนะครับ เป็นไงบ้างกับการนั่ง Aion มาวันนี้
เนื่องจากว่ารถอะค่ะ ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้ติดฟิล์ม ค่อนข้างที่จะอาจจะแบบแสงอะมันก็คือเข้า แต่คือด้วยความที่ว่าแอร์ในรถมันเย็นฉ่ำมันก็เลยเหมือนแบบว่าบรรเทาได้ในส่วนของตรงนี้ แล้วก็แต่ถามว่าความชอบอะคือเบาะหลังอะนั่งสบาย
Yes, we're having too much fun, living up the good times. We're making memories in the Sunday sunshine.
บรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับน้องจูน
ร้อนค่ะ แต่มีลม
อ่าอากาศก็ร้อนๆนิดๆนะครับ แล้วก็ฝนตอนแรกคิดว่าจะเจอฝนตก ตอนนี้ก็อากาศสดใส วันนี้เราเดินทางมาด้วยรถ
Aion ค่ะ ก็คือเป็นรถไฟฟ้านะคะ
ในครั้งนี้เรามีการวางแผนอะไรไหมครับ
ไม่มีค่ะ <laughs> เอ้ย
จะบอกว่าไม่มีมันก็ไม่ใช่ มันคือเขาเรียกว่าอะไรนะครับ มันมันมีมันมี plan ในการเดินทาง
แผนมันมีแผนทุกอย่างมีแผนในการเดินทาง แต่บางทีอาจจะมีการนอกลู่นอกแผนบ้าง
มีปัญหาเล็กๆน้อยๆครับ ปัญหานี้อาจจะเกิดจากที่ชาร์จไฟฟ้าเต็ม
เต็มไม่เท่าไหร่ แต่ก็คือแบบว่าเหลือเออเหลือสิบเปอร์เซ็นต์สิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่คือแบบเหมือนแบบว่ามันเหมือนวัดใจอะ
อืม
ว่าเอ๊ะจะมีที่ชาร์จจะหาที่ชาร์จสะดวกไหมในบริเวณที่ว่ากรุงเทพออกต่างจังหวัด มันก็ยังเป็นหลายข้อสงสัยสำหรับคนที่ยังลังเลว่าสรุปแล้วเนี่ยรถไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีดีอย่างที่เขาพูดกันหรือเปล่า
โอเคครับ ครั้งนี้เราก็มากันจำนวน ห้า คนเลยนะครับ ซึ่งเต็มรถอะสัมภาระข้างหลัง เราก็เอามาแน่นอีก อยากให้แบบว่าเข้าใจว่าเวลาคนใช้งานจริงๆอะครับ รถอะมันต้องพร้อมใช้งานจริงๆ
Yes, we're having too much fun, living up the good times. We're making memories in the Sunday.
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ท่าเรือแหลมบาลีไฮนะครับซึ่งเป็นจุดชมวิวเมืองพัทยานะครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ก็การเดินทางวันนี้นะครับ MixMagazine ก็พามาเที่ยวชมที่หาดทรายแก้ว แล้วก็แวะชิมอาหารที่หาดทรายแก้วด้วย
อืม
ซึ่งเป็นไงบ้างครับน้องจูนวันนี้
อร่อยมากค่ะ และที่สำคัญนะคะ ราคาดีมาก
อ่า
อา
สรุปราคาในการเดินทางวันนี้ได้ไหมครับว่าเรามาในกันห้าคนนี้หมดค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่
บอกเลยนะคะว่าถ้าทุกคนฟังแล้วจะบอกว่าอุ๊ยทำไมราคาดีอย่างงี้อยากจะบอกว่าราคาเบ็ดเสร็จนะคะรวมค่าชาร์จไฟตั้งแต่ไปยันกลับก็คือทั้งหมด สองพันสามร้อย บาทเท่านั้นค่ะพี่คิง
อืม
อันนี้คือรวมชาร์จไฟค่าอาหารแล้วก็แวะคาเฟต่างๆด้วยนะคะ
ครับ
อา
ก็คือเราเริ่มนะครับ เริ่มเดินทางมาจากที่ อ่า บุคโลอ่า
ใช่
แล้วเราก็มาแวะจุดชาร์จลงตรงที่บางพลีน้อย
ถูกต้องค่ะ
เฮ้ย
พี่
บางใช่ป่ะ
เออบางบางพีน้อยถูกแล้ว เพราะว่าเราลงเราลงไอ้นี่ไงทางด่วนมา
อ่า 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 โอเคครับแล้วเราก็
อ่า หาที่ชาร์จไฟ
เข้ามอเตอร์เวย์นะครับผม
ใช่ค่ะ
ทางด่วนหมายเลขเจ็ดนะครับ แล้วก็วิ่งตรงเข้าพัทยาเลยครับ สัตหีบ แล้วก็เข้าไปที่หาดทรายแก้วเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าวัน
สนุกไหมวันนี้
สนุกค่ะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าอย่างแรกก็คือหนึ่งมันสนุกแล้วก็ด้วยความที่
อืม
feel อะค่ะ ไม่เคยขับรถไฟฟ้าออกเออในส่วนของต่างจังหวัด
อ่า เป็นไงลุ้นไหมตื่นเต้นไหม
มัน ไม่ตื่นเต้นเลย จะบอกว่ามันดีมากเพราะอะไรรู้ไหม มันเหมือนแบบภาพจินตนาการว่ามันจะไปรอดไหมยังไง คือมันมันมันดู
เหมือนเหมือนที่เขาคุยกันมาว่ารถมันต้องเดินทางลำบากจุดชาร์จนู่นหายาก
ไม่นะไม่ลำบากนะ ไม่ลำบากนะ เพราะว่าจะบอกว่าหาที่ชาร์จหาง่ายค่ะ แล้วด้วยความที่ว่าตัวรถยนต์เองเนี่ยสมรรถภาพเขาดี เพราะว่าอะไรรู้เปล่าระหว่างทางก็จะมีหลับ มันก็จะไม่มีเสียงรถแบบว่าเสียง
อ่า เงียบ เงียบมาก
เงียบหลับสบายแล้วก็แอร์เย็น
ช่วง ช่วงล่างดีใช่ไหมครับนุ่ม
ช่วงล่างดีนุ่ม แล้วก็ระบบเซ็นเซอร์เขาดีด้วย
อ่า อ่า
ใช่ ก็คือรู้สึกว่า
ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมากเวลามีเตือนมาว่าข้างหน้าเบรกกระทันหัน
ตกใจ เพราะปกติไม่มีเสียงเตือนอะไรขนาดนั้น ก็ตกแอบตกใจแล้วก็แต่ก็ดีนะ
อืม
มันเหมือนเตือนสติว่าเฮ้ยข้างหน้ามันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าหรือข้างหลังมันมีเซ็นเซอร์คือแบบเขาเรียกว่าความปลอดภัยอะค่อนข้างดีเลย
อ่า
ในส่วนของตรงนี้
ใช่ครับ วันนี้เราก็เที่ยวกันมาทั้งวันแล้ว
ตลอดมาตั้งแต่เช้ายันเย็นนะคะ
ครับ
กับรถคู่ใจวันนี้ก็คือไอออนรถไฟฟ้านั่นเอง
ครับ ครับ ก็ Aion เป็นรถไฟฟ้าที่
ตอบโจทย์นะ
อืม
ในเรื่องของเอ่อการขับไม่ว่าจะเป็นระยะใกล้ระยะไกลแม้กระทั่งขึ้นเนิน ต้องบอกแบบนี้
ใช่ครับ เราปรับเป็นโหมด normal นะครับ คือขับ ขับแบบปกติ ซึ่งตลอดการเดินทางมาเราก็มีลองสลับโหมดเป็น เอ่อ Eco บ้าง normal บ้าง Sport บ้าง ขึ้นอยู่กับลักษณะการขับขี่ในแต่ละพื้นที่นะครับ ว่าเรากำลังขึ้นเขาไหม เรากำลังทางเรียบไหม หรือว่าเราไปอยู่ในพื้นที่ที่ชุมชนแออัดอาจจะปรับเป็น Eco ก็ได้ เพราะรถมันติด อันนี้เราก็แล้วแต่พื้นที่เลยว่าเป็นแบบไหนนะครับ ถามว่าสนุกกับการขับขี่ไหมวันนี้สนุกมาก
ค่ะแล้ววันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะ ผู้สนับสนุนหลักจาก
Aion Thailand ครับผมที่ให้รถ Aion สี่เก้าศูนย์ Premium Y ตัวนี้นะครับ มาให้เราได้ทดสอบกัน
ใช่ค่ะ ก็คือในส่วนของตรงนี้นะคะ เราก็ขออนุญาตนะคะ ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคอลัมน์หน้าเราอะค่ะจะไปที่ไหน ในส่วนตรงนี้อย่าลืมติดตามของพวกเราสองคนได้นะคะในคอลัมน์
ครับ
Auto Travel ค่ะ
ใช่ครับผม ก็ถ้าใครเห็นเราสองคนวันนี้ ได้ฟังเราสองคนพูดวันนี้ก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับผม
กดหัวใจ
ทุกช่องทางของเราเลยนะครับ mixmagazine Thailand นะครับผม
อืม แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ อยากจะบอกว่าเป็น One Day Trip ที่สนุกมากนะ
อืม โอเคครับ นั้น
โอเคแล้วงั้นถ้ายังไงขอตัวลาไปก่อน ปิดท้ายด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศนะคะ ใกล้ตะวันตกใช่
จุดชมวิวเมืองพัทยานะครับผม
พัทยาในยาม
สวยมาก
หกโมงเย็นนะคะ ว่าจะเป็นยังไง
เมืองที่ไม่เคยหลับไหลครับผม
ต้อง
นั้นไปแล้วครับ บ๊ายบาย
It's time to party. Running so fast. No more Worries. Lickety split now. Picnic basket. Running so fast. No more worries. Lickety split now. Bring all your friends out. It's time to play it. When you're dreaming about the weekend, no rush because we are on our way. Yeah, we're dreaming about the weekend. Everybody knows it. It's hard to control it. So put your mind into it. Yes, we're having too much fun, living up the good times. We're making memories in the Sunday sunshine. Got all the right vibes, driving up the coastline, making memories in the Sunday sunshine. In the Sunday sunshine. In the Sunday sunshine.